ที่ไปเจอโฉนดเก่าอยู่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เอ้าทีนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับตัวของโฉนดเองจริงๆแล้วนะครับตัวของโฉนดเองจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งมาบัญญัติเองเป็นนสสี่ ก็คือนสสี่ก็คือคุดแดง นะครับในปีสองสี่เก้าเจ็ด ปีสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยมันบัญญัติคุดแดงตัวนี้ขึ้นมาหลายท่านอาจจะเห็นมีคุดเขียวคุดดำคุดอะไรก็ตามแต่พวกนั้นจะเป็นนสสามครับเป็นหนังสือครอบครองยังไม่มีเอกสารสิทธิ์เต็มๆแบบที่เราได้มานำอธิบายนะครับ ตัวโฉนดเองจริงๆแล้วเนี่ยแบ่งเป็นสามโซนด้วยกันผมแนะนำอย่างนี้ครับแต่ละโซนเนี่ยก็มีความหมายที่ผิดแผกแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวค่อยๆมาเล่าทีละโซน ตัวแต่ละโซนเองจริงก็คือโซนแรกก็คือตำแหน่งที่ดิน นะครับตำแหน่งก็ถ้าพูดง่ายๆห้องเรียนก็คือเหมือนกับว่าอันนี้อยู่โรงเรียนอะไร อันนี้อยู่ห้องอะไร อันนี้ชื่อประจำตัวชื่ออะไรมีลักษณะนิสัยยังไง ง่ายๆเลยครับโรงเรียนห้องเราแล้วก็เป็นคนแบบไหนถ้าจำแบบนี้จะง่ายขึ้นครับแต่ถ้าไปจำเป็นจุดๆเดี๋ยวจะงง ตัวที่ว่าเราอยู่ตำแหน่งที่ดินเราอยู่ไหนเนี่ยจะมีเลขระวางอยู่แล้วก็เขียนว่าตำแหน่งที่ดินเราอยู่ไหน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 สุดท้ายอ่านออกอยู่ตัวเดียวตำบลศาลายา สุดท้ายอ่านออกอย่างเดียวเลขหน้าสำรวจคืออย่างนี้ครับไอ้ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเขาไม่ได้มีไว้ให้เราดู เขามีไว้ให้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินดูเพื่อไปคัดสารระบบอีกชุดหนึ่งในตัวของโฉนด ที่อยู่ที่กรมที่ดินสารระบบอีกชุดหนึ่งตัวนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขียนว่าอยู่หน้าไหนนะครับอยู่ระวางที่เท่าไหร่ไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นแผ่นครับกว้างห้าสิบเซนยาวห้าสิบเซนในกรมที่ดินเป็นแผ่นระวางใหญ่ๆเหมือนในสไลด์นะครับในสไลด์จะเห็นแล้วก็จะใหญ่จะเล็กเนี่ยก็จะมีไซส์ห้าสิบเซนแต่จะขึ้นอยู่กับมาตราส่วนเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องมาตราส่วนให้ฟังตอนท้ายนะครับ พอทีนี้พอเรามาดูปั๊บเนี่ยเห็นเรื่องมาตราส่วนเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นแผ่นห้าสิบคูณห้าสิบเหมือนในสไลด์เนี่ยนะครับเพื่อเขาจะได้เอาไปคัดถูกว่าไอ้แผ่นนี้มันอยู่ที่ตั้งตรงไหนกันแน่ในในแผ่นใหญ่นะครับหรือในแผ่นที่รวม เช่นตำบลตำบลหนึ่งอาจจะมีไอ้แผ่นที่อยู่ราชการห้าสิบคูณห้าสิบห้าแผ่น อันนี้เป็นแค่ชิ้นเดียวในจำนวนชิ้นเล็กๆนะครับถ้าดูตามสไลด์จะเห็นครับว่าจะมีแปลงประกอบด้วยกันมากมายนะครับ <coughs> มาตราส่วนก็เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องมาตราส่วนส่วนต่างๆก็คือไม่ว่าจะเป็นระวาง นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับหรือว่าเลขที่ดินหรือว่าหน้าสำรวจเขาจะมีหน้าสำรวจบางทีสำรวจเป็นจังหวัดครับทีนี้ก็ข้ามไปก็จะมาขึ้นถึงเลขที่ที่ดินนะครับว่าเป็นเลขที่อะไรซึ่งเลขที่ที่ดินเนี่ยนะครับมันก็จะไปอยู่ในระวางสำรวจ เราใช้คำว่าเป็นระวางของทางราชการแล้วกันนะครับทีนี้ก็มาดูว่าโฉนดแปลงเปิงอะไรเราก็ข้ามไปเร็วๆหน่อยแล้วกันครับเพราะตรงนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีดีเทลเยอะ ทีนี้หลังจากต่อตรงนี้มีแค่ตำบลพอมาต่อตรงนี้ก็มีอำเภอมีจังหวัดครับแสดงว่า ไอ้โฉนดเลขที่เนี้ยสามบรรทัดบนเนี่ยกับตรงนี้เนี่ยสามสองอันเนี้ยคือไปดูที่จังหวัดนั้นจะเห็นโฉนดเลขที่นี้อยู่อยู่เล่มที่เท่าไหร่อยู่เลขที่เท่าไหร่ สังเกตเห็นไหมครับมันมีเล่มด้วย เล่มที่ว่าเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของระวางเป็นแผนที่ใหญ่ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนแต่เล่มที่ว่าเนี่ยจะเป็นเล่มที่มีโฉนดอีกแผ่นเหมือนเหมือนกันแล้วก็พิมพ์ด้านหลังสิทธิ์เหมือนเหมือนกันเก็บไว้ที่เราชุดเก็บไว้ที่ราชการชุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขารื้อสารระบบก็จะรื้อง่ายครับ <coughs> ทั้งสองส่วนเลย เวลาเราจะไปขอคัดโฉนดเราก็เอาแค่เลขที่ไปครับแล้วไปขอคัดกับเล่มที่ไปเขาก็ปุ๊บเดี๋ยวก็หาเจอละทีนี้เราเริ่มพอจะเข้าใจเรื่องของการคัดโฉนดแล้วนะครับ ทีนี้พอเราไล่เรียงต่อมาดูครับเรื่องของหมายเลขโฉนดคงไม่มีอะไรมากมาย เรื่องสลักสำคัญอีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่องของเอ่อออกโดยประมวลกฎหมายอันนี้ก็คือเป็นผู้ครอบครองโฉนดนะครับคนแรกนะครับว่าออกโดยใครอะไรยังไงปริมาณเนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน บางคนบอกโอ้โหที่ดินหนึ่งไร่สามงานพออ่านตรงนี้ปั๊บเข้าใจเลยว่าจะได้หนึ่งไร่สามงานไม่ใช่นะครับ มันยังมีด้านหลังนะครับอาจจะมีแบ่งแตกแยกแขนงอะไรไปอีกเพราะฉะนั้นอ่านตรงนี้อ่านให้รู้ครับว่าครั้งแรกออกมาเท่าไหร่หรือไม่อ่านก็ไปอ่านด้านหลังเลยก็ได้ครับจะได้อ่านประวัติโดยโดยละเอียดละออ มาตราส่วนครับเห็นจะมีว่ามาตราส่วนในระวางกับมาตราส่วนในเรื่องของ เอ่อมาตราส่วนธรรมดา ไอ้ตัวนี้ครับเขียนหนึ่งเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ไอ้ข้างหนึ่งหนึ่งหมื่นเท่ากับ สี่พัน <coughs> หลายต่อหลายท่านจะสงสัย หนึ่งหมื่นเท่ากับ หกพัน หนึ่งหมื่นเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน คืออะไรครับคือพูดง่ายๆว่าหนึ่งเซนในเนี้ย เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน เซนในของจริง หนึ่งหมื่นหกพัน เซนทอนในของจริงเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเพราะตัดศูนย์ทิ้งประมาณสองประมาณสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าหนึ่งเท่ากับ สี่พัน เซน สี่พัน เซนเท่ากับอะไรครับสี่สิบเมตรก็บีบศูนย์ทิ้งสองตัวก็จะเห็นแล้วครับว่าสี่สิบเมตรพอบีบศูนย์นี้สองตัวก็จะเห็นแล้วครับหนึ่งร้อยหกสิบเมตรไปดูในระวางใหญ่วัดได้หนึ่งเซนวัดในนี้ได้หนึ่งร้อยหกสิบเซนทีนี้เนี่ยถ้ามาดูในมาตราส่วนของเราเองในโฉนดตัวเนี้ย หนึ่งเท่ากับสี่สิบเราบีบตัวนี้ปุ๊บเห็นสี่สิบเมตรครับปิดศูนย์สองตัว เราก็จะเห็นว่าหนึ่งเซนสองเซนประมาณสองเซนครึ่งครับแสดงว่าที่ดินนี้กว้างประมาณยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรกว้างก็จะได้ประมาณหนึ่งเซนก็คือกว้างประมาณสี่สิบเมตรโดยประมาณ เห็นไหมครับสาเหตุนี้แหละครับที่เขาสามารถดูสัดส่วนโฉนดกันได้ นะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเราก็ยังสามารถดู นะครับ เรื่องของระวางต่างๆนะครับเดี๋ยวกลัวจะข้ามเรื่องสลักสำคัญไปก็ถือโอกาสเล่าให้ฟังนะครับโฉนดเองจริงๆก็มี ไอ ดี ครับ ไอ ดี ของโฉนดเองก็คือของใครของมันเป็น ไอ ดี เป็นเลขที่โฉนดนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของตราการประทับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเซ็นหลายต่อหลายคนเพื่อรับทราบนะครับนี่ก็คือคร่าวๆของตัวโฉนดเองนะครับ <coughs> ทีนี้ ด้านหน้าเนี่ยเราอธิบายกันละเอียดละออแล้วถามว่าเดี๋ยวคำถามจะมีคำถามถามมาต่อตอนว่าตรงนี้ เราสามารถไปดูหมุดได้นะครับไอ้กลมๆนี่คือหมุดที่ทางราชการฝังไว้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มี จี พี เอส ไม่มีอะไร เราก็ขุดกันไปเรื่อยครับดูหมุดเป็นสำคัญหลักหินเนี่ยย้ายง่ายแต่สมัยก่อนหลักหินอาจจะไม่ค่อยมีใครกล้าย้ายเพราะถือเป็นสมบัติทางราชการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ใช้ระวางเป็น จี พี เอส ครับไอ้หลักหินก็เลยสำคัญน้อยลงไปทุกทีก็จะมีวงกลมหนึ่งวงกลมก็คือเป็นหลักหินเลขที่เลขที่เลขที่แล้วก็ติดกับโฉนดเลขที่เท่าไหร่ติดกับโฉนดเลขที่เท่าไหร่ <coughs> นี่ก็คือง่ายๆเกี่ยวกับหน้าโฉนดครับ ทีนี้เรามากลับดูหลังโฉนดสั้นๆเร็วๆนิดนึงครับเพื่อให้เราได้เข้าใจตรงกัน หลังโฉนดก็จะมีวันที่ทำวันที่จดทะเบียนคือวันที่ทำเรื่องล่าสุดครับประเภทก็คือขาย นะครับจะมีขายมีจำนองจำนำขายฝากผู้ให้สัญญาก็คือผู้ที่ให้คำผู้เป็นเจ้าของเดิมให้สัญญากับผู้รับสัญญาก็คือผู้ที่ซื้อหรือผู้ที่ทำธุรกรรมด้วย ขนาดเนื้อที่ที่ทำธุรกรรมเห็นไหมครับบางทีเนี่ยอาจจะทำแค่ครึ่งหนึ่งอาจจะทำร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะทำหนึ่งส่วนสองส่วน ทีนี้ก็จะเป็นประวัติไล่เรียงกันลงมาเลยครับว่าทำในปีไหนสองสี่สี่สองสี่ห้าห้าสองสี่ห้าหกอะไรใครเคยครอบครองกันลงมาบ้างจนมาถึงณปัจจุบันเองใครเป็นผู้ครอบครองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะต้องอ่านครับอ่านแล้วทำการวิเคราะห์นะครับในบางครั้งเนี่ยโฉนดถูกเปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมา เปลี่ยนมือกระทั่งมาถึงเราคนสุดท้ายเนี่ยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมือเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองแสดงว่าบางทีเราเราไปรับเรื่องของโฉนดเข้ามาเนี่ยถ้าเปลี่ยนมือบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าสินเชื่ออาจจะวงเงินโตไม่พอแล้วก็รีไฟแนนซ์รีไปรีมาอาจจะมารีที่เราคนสุดท้ายแล้วก็ติดมือก็อาจเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น trick ทีนี้มาคุยอีกเรื่องครับข้อข้องใจ โฉ <coughs> นดหาย ไอ้ใบนี้หายทำยังไงดีนะครับไอ้ใบนี้หายเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตครับเขาก็บอกว่าให้บุคคลที่ทางราชการเนี่ย คิดว่าเชื่อถือได้เป็นพยานสองบุคคลนะครับเชื่อถือได้ก็คงขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินและเขตที่ดินนั้นๆนะครับเพื่อออกโฉนดใหม่ พอยืนยันเพื่อออกโฉนดใหม่ก็จะได้ใบแทนก่อนครับแต่ขั้นตอนก็คือจะมีหนึ่งถึงสิบสองนะครับซึ่งถ้าเกิดจะเอาขั้นตอนละเอียดละออเนี่ย ก็แนะนำให้ปรึกษาเจ้าหน้าที่ vCare ครับเดี๋ยวเราจะช่วย support สนับสนุนให้ก็จะมีตั้งแต่รับบัตรคิวเจ้าหน้าที่ขอเอกสารลงทะเบียนประกาศณกรมที่ดินสามสิบวันหากไม่มีใครคัดค้านก็ออกโฉนดใหม่ให้ พูดง่ายๆครับไม่เกินสองเดือนครับถ้าหายได้โฉนดคืนนะครับแต่ผมแนะนำว่าขั้นตอนพวกนี้ให้เป็นหน้าที่เราดีกว่าครับเราก็ดูแลเรื่องนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้ว ถ้าสงสัยว่าโฉนดฉบับนี้เป็นโฉนดปลอม <coughs> จะทำยังไงคัดเลขที่โฉนดเลยครับและไปคัดที่กรมที่ดินว่าโฉนดอันนี้มีจริงไหมเพราะเขาต้องมีสองชุดเหมือนกันอยู่ในกรมที่ดินครับ เหมือนกันแบบทำสำเนากันเวลาพิมพ์ก็ต้องพิมพ์สองแผ่นด้านหลังเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าดูเลขที่เสร็จไปคัดได้ก็จบแล้วครับก็ทราบแล้วว่าเป็นของจริงของปลอม นอกเหนือจากนั้นแล้วด้านหลังก็ยังรู้อีกครับเพราะคัดมันต้องคัดหน้าหลังรู้ว่าใครเป็นคนกรรมสิทธิ์คนสุดท้าย สมมุติว่าผมซีหลอกไว้แล้วผมไม่ไม่ได้อัปเดตตัวนี้ก็จะคิดว่าผมเป็นกรรมสิทธิ์คนสุดท้ายแต่หารู้ไหมครับวันรุ่งขึ้นผมอาจจะไปทำเป็นอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะต้องไปอัปเดตกรมที่ดินเป็นถือเป็นที่สิ้นสุดถ้าหากเห็นโฉนดตัวจริงแล้วสงสัย ยุคข้อมูลข่าวสารครับตอนนี้เขาให้เปิดข้อมูลได้เรื่องของโฉนดแต่เปิดได้เป็นผืนครับไม่อนุญาตให้ถามว่าชื่อนางเสารักมีโฉนดกี่ผืนอันนี้ถามไม่ได้ <coughs> นะครับส่วนใหญ่คนที่จะมีมิจฉาชีพที่จะโกงกันก็จะโกงกันก็คือว่าไม่ให้ไปจดทะเบียนกรมที่ดินนะครับก็คือทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วก็ให้โฉนดไว้นะครับพอให้โฉนดไว้จะซื้อจะขายถึงเวลาก็ไปเป็นดูก็เป็นโฉนดปลอมนะครับมีผลกับจะซื้อจะขายหรือมีผลกับพวกที่รับจำนองจำนำแล้วไม่ไปขึ้นทะเบียนกับกรมที่ดินนะครับเพราะนิติกรรมทุกชนิดของกรมที่ดินต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมที่ดินเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วคำถามสุดท้าย ทำไมโฉนดห้ามถ่ายเอกสาร เมื่อสักครู่ผมก็บอกแล้วครับว่ามันมีเรื่องมาตราส่วนมาตราส่วนเนี่ยมันย่อไม่ได้ครับถ้าย่อเป็น เอ โฟร์ เมื่อไหร่ก็ตามตัวนี้จะผิดเพี้ยนไปทันทีพอผิดเพี้ยนทันทีเราจะวัดไม่ได้แล้วครับว่ามันเล็กใหญ่แต่ถ้าเราย่อเพื่อแค่ดูเนี่ยจริงๆมันย่อแล้วมันดูได้แต่ถ้าย่อเพื่อวัดมาตราส่วนเพื่อวัดแผนที่จริงๆวัดไม่ได้ครับไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นก็จึงมีธรรมเนียมปฏิบัติกันเรื่อยมาว่าโฉนดส่วนใหญ่มักจะไม่นิยมย่อแต่ถ้าถ่ายเอกสารเพื่อเป็นสำเนาเพื่อดูย่อได้ครับไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าไขข้อข้องใจ ข้อกระจ่างในเรื่องของโฉนดไปได้มากมายนะครับ ถ้าหากหลายท่านสงสัยเรื่องโฉนดหรือว่าสงสัยเรื่องวิธีการว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ vCare ได้ครับเรื่องของเอกสารสิทธิ์เรื่องของกรรมสิทธิ์สิทธิครอบครองเรื่องของเอ่อการต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเนี่ยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ support โดยตรงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอกาสมาให้ความรู้กันยาวนานพอสมควรนะครับก็คงจะจบโฉนดเรื่องสั้นๆครับต่อไปเดี๋ยวคงจะมีเรื่องของการลองลงไปวัดระวางจริงๆว่าเป็นยังไงนะครับในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ